ไปกันที่จังหวัดปทุมธานีนะครับมีพิธีเททองหล่อองค์เจ้าแม่กวนอิมสูงสามเมตรนะครับถือว่าเป็นองค์ที่สูงที่สุดที่หนองเสือปทุมธานีไปดูพิธีนี้กันครับ เนี่ยครับพิธีเททองหล่อองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับนำโดยดรหิมาลัยผิวพันธ์นะครับหรือว่าเสหิเป็นประธานจัดสร้างองค์เจ้าแม่กวนอิมสูงสามเมตรที่วัดบึงบาประภาสวัตรคลองสิบหนองเสือปทุมธานีนะครับมีเกจิอาจารย์ชื่อดังเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปวัตนสูตรนะครับนั่งปรกอธิษฐานจิตประกอบพิธีเททองนะครับแล้วก็มีพลตรีธนาทิพย์สว่างแสงนะครับและพุทธศาสนิกชนจำนวนมากมาร่วมพิธีนะครับประธานผู้จัดสร้างองค์เจ้าแม่กวนอิมบอกแบบนี้พลตรีธนาทิพย์สว่างแสงเนี่ยก็บอกบุญแจ้งมาวัดบึงวาประสาสวัสดิ์เนี่ยจะมีการจัดสร้างองค์เจ้าแม่กวนอิมจึงร่วมเป็นประธานในการจัดสร้างในครั้งนี้นะครับเนื่องจากว่ามีความคิดจะสร้างเจ้าแม่กวนอิมอยู่แล้วครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ผมเองเนี่ยก็อยากจะสร้างมีความรู้สึกนะครับว่าอยากลูกสาวมาทำงานมาดูแลงานให้บริษัทก็ยังคิดว่าอยากจะสร้างเจ้าแม่กวนอิมเนี่ย เป็นแค่ความคิดนะฮะก็มีมาท่านพลตรีอาทิตย์ก็มาบอกบุญ นะครับมีวัดที่อยากจะได้พอดี แต่เราก็ถือว่าเราโชคดีเพราะจริงๆผมถ้าอยากจะสร้างพระที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวจะมีคนมาบอกบุญตลอดอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อนะ
พระครูสุจิตรัตนากรนะครับท่านเจ้า ท่านเจ้าคณะอำเภอหนองเสือและเจ้าอาวาสวัดบึงบาประภาสวัตรคลองสิบบอกนะครับว่าการประกอบพิธีเททองหล่อเจ้าแม่กวนอิมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้คนไทยและคนไทยเชื้อสายจีนมาสักการะบูชานะครับและก็ปัจจัยจำนวนหนึ่งเนี่ยก็จะนำไปเคลื่อนย้ายศาสนสถานย้ายเมรุที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับสำหรับองค์เจ้าแม่กวนอิมที่มีการสร้างขึ้นที่วัดบึงบาประภาสวัตรคลองสิบหนองเสือปทุมธานีมีความสูงสามเมตรนะครับถือว่าเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมที่สูงที่สุดในอำเภอหนองเสือปทุมธานีครับ